เข้าร่วมขบวนเพื่อ
สังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิอะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ทังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังชา
ตติยัมปิพุทธัง
นาติปาตา นาทานา มาทิยามิ ตา เวระ มัชฌะปมาสิกขาปะทังสมา
โต สิตาจยาฐานังโสตทานัง
เอวะเมวะอิโตทินัง
ยมังคะเลอปาราชิต
จากกองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดนะครับ จี๊บมาเลย คนร้ายนะครับ ได้ขับรถมาจอดบริเวณลานนั่งยิงต่อสู้ ยิงขู่ชุดปฏิบัติการพิเศษ มีการ ยิงประตูเข้าไปแล้วครับตอนนี้ คามือเปล่านะครับ
เรานั้นมีความพร้อมมากน้อยเพียงใดค่ะ ลำดับที่สี่ ลำดับที่หกนายหมวดตรีเอกจิตกิจ ลำดับที่หนึ่งนายอำเภอเมืองกาญจนบุรี ลำดับที่สิบนายอำเภอบ่อพลอย สามเด็กชายกลวัฒน์อยู่สิริ ลำดับ ที่สิบเอ็ดเด็กหญิงเขมวิสราอ่อนที่สิบแปดเด็กหญิงพิมพิสาสกุลเนียนการ
ข้าพเจ้า จะเชื่อฟังคำสั่ง จะเทิดทูนและรักษาไว้ ซึ่งพระบรมเดชานุภาพ
ของกองอาสารักษาดินแดน ที่ได้อุทิศทั้งกายและใจทุกประการ นายกองใหญ่ อนุพงษ์เผ่าจิต กองอาสารักษาดินแดน จังหวัดกาญจนบุรี คล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดนครบรอบ หกสิบเก้า ปฏิบัติภารกิจเพื่อช่วยเหลือบ้านเมืองในภาวะเกิดถือว่าเป็นหน่วยงานที่มีบทบาทหน้าที่สำคัญ ในการแก้ไขปัญหาต่างๆได้แก่การดูแลเบียบสังคมเป็นต้น สำหรับจังหวัดกาญจนบุรีท่องเที่ยวที่มนุษย์สร้างขึ้น มีพื้นที่ในมีที่ตั้งทางภูมิศาสตร์มีเขตแดนติดกับสาธารณรัฐทุกท่าน ที่ได้เสียสละ กำลังทางกาย สำเร็จ สุดท้ายนี้ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย
ไปตั้งรูปขบวนนะครับ เตรียมสวนสนามนะครับ ซึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้าย